คำว่าสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยเอาคำว่า คือจริงๆแล้วเนี่ย การสร้างสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยมันจะมีอานิสงส์อยู่ เขาบอกว่าประมาณ5อย่าง คืออย่างที่หนึ่ง เกิดความสงสารห่วงใย วัดและครูบาอาจารย์นั้นเนี่ย เขาบอกว่ามากกว่าคนปกติ เช่นอย่างสมมติว่าครูบาอาจารย์จะสร้างโบสถ์เอาอย่างเงี้ย ทั้งนี้ก็ร่วมบริจาคคนละ500แต่ทีนี้ไอ้500เนี่ยมันสร้างไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้อยู่มันจะมีอยู่คนหนึ่งแหละ มันจะเดินมาหาเลยมันบอกว่ายังไง500นี่ก็สร้างไม่ได้หรอก มันก็เลยมาพูดกับครูบาอาจารย์ว่าท่านอาจารย์ โยมนี่นะพิจารณาดูแล้ว500เนี่ยมันสร้างไม่ได้หรอกถ้าขาดเหลือสร้างไปก่อนถ้าขาดเหลือปั๊บเดี๋ยวโยมจะทุ่มงบประมาณให้เลยให้มันเสร็จอย่างน้อยๆครูบาอาจารย์จะได้สบายใจ จะได้ไม่ตายแบบทิ้งภาระเอาไว้คนอื่น ฉะนั้นไอ้คนสุดท้ายนี่นะไอ้คนที่บอกนี้แหละ มันจะไปแบกรับภาระในส่วนนี้ ทีนี้ครูบาอาจารย์ก็เลยสบายใจ และไอ้คนที่มันพูดเนี่ยมันจะมีลักษณะอยู่สองอย่างหนึ่งครองทรัพย์ที่เป็นวัตถุ อยู่เดิมอยู่แล้ว เขาเรียกว่าต้องมีทรัพย์สมบัติ คือติดมือมาคือแล้ว ต้องมีทรัพย์สมบัติติดมือก่อนละ กับข้อที่สอง จะต้องเป็นประธานถ้าไม่มีสมบัติจะต้องเป็นประธานใหญ่โตมโหฬาร อาจจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงมีบารมีเอาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปเลยอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าจะไปบอกบุญใครเขาก็เชื่อใช่ไหมล่ะเนี่ยลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ได้ เนี่ยถ้าลำพัง500บาทเนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ยก็ยังปอดๆอยู่เลยนะยังไม่คิดว่าจะสร้างดีหรือไม่สร้างดีหรือจะเอาเงินไปฝากธนาคารเอาไว้ก่อนให้มันเต็มก็ค่อยสร้าง เพราะว่าสร้างไปปั๊บเนี่ยหนึ่ง เขาบอกไว้ว่าถ้ามันทิ้งเช้าทิ้งเย็นขึ้นมาปลวกมันขึ้นรามันขึ้นเนี่ย ไปถามครูบาอาจารย์ พอเดินไปวัดนั่นขึ้นมาท่านทำไมไม่ลดจำนวนให้มันเล็กกว่านั้นแล้ว ผมก็ว่าจะทำให้มันผมก็ว่าจะลดแหละแต่ว่าไอ้โยมมันเชียร์น่ะ ผมนึกแล้วว่าท่านนั้นเนี่ยยังไงก็สร้างไม่เสร็จหรอกทีนี้ไอ้อาจารย์ต่ออาจารย์เวลาพูดใส่กันเนี่ยมันก็เหมือนกับประมาณว่า เฮ้ยทำไมท่านไปคิดใหญ่เกินไป คือครูบาอาจารย์บางองค์เนี่ยเขาไม่ต้องมาพูดเน็บเราหรอกแต่ว่าสายตาของครูบาอาจารย์เนี่ยนิสัยผู้นำเนี่ยมันรู้กันเอง มันเหมือนว่าจะเชิงตำหนิเราอะ ไปไปมามาอันนี้คือ มันมีลักษณะ แต่ทีนี้ไอ้ลักษณะข้อที่สองเนี่ย ลักษณะข้อที่สอง บุคคลผู้ครองสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยคือเราเป็นผู้สร้างเป็นผู้อะไรต่างเนี่ย หนึ่งมีความหนักแน่น มีความเย็น และก็เป็นนายครอบครัว เฮ้ย มึงทำไมถึงไปบอกครูบาอาจารย์อย่างนั้นว่ามึงนี่จะรับผิดชอบเนี่ยถ้าผัวมึงรู้ผัวมึงเอามึงตายเนี่ยแต่เขาไม่รู้ว่าไอ้สมบัติมหาจักรพรรดินี้เนี่ยมันไปสะกดลูกและสามีให้อยู่ใต้อำนาจก่อน บอกว่าพอแต่สามีรู้ข่าวแค่นั้นแหละ เธอ ถ้าเธอนี้เนี่ย คือจะช่วยครูบาอาจารย์ให้สำเร็จลุล่วงไปนะเธอก็ทำได้เลยนะ เพราะว่า อย่างพี่เนี่ยคือไม่เขาเรียกว่าไม่นินทาหรอกคือไม่ว่าหรอก เพราะว่าไหนๆท่านก็เป็นครูบาอาจารย์เรา อะไรที่เราช่วยได้ช่วยไปเลยทำให้มันเต็มที่ไป ถึงว่าเราทนสัก 4-5 ปีจะเป็นไรไปอย่างเนี้ยอย่างนั้นแล้วพี่จะค้าขายอย่างเดียวเลยให้น้องเนี่ยคือช่วยดูแลครูบาอาจารย์และก็ซื้อข้าวซื้อของไป เพราะว่า คือสร้างใหญ่ขนาดนี้ถ้าเราไม่รัดกุมเรื่องการก่อสร้างเรื่องการซื้อเนี่ยมันจะอันตราย เพราะว่าคนแต่ละคนไม่อย่าไปไว้ใจเขานะ ฉะนั้นความซื่อสัตย์ความจริงใจต่อครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะมีมากกว่า เนี่ย แล้วก็สามีก็ไม่งี่เง่าลูกก็ไม่งี่เง่าเพราะอำนาจสมบัติมหาจักรพรรดิมันคืออำนาจบงการชีวิตคน เนี่ย อันนี้คือลักษณะของเขา แล้วก็มาข้อที่สาม มาข้อที่สาม ทุกย่างก้าวมักจะมีคำตอบคือมีญาณทัศนะเนี่ยคอยมาอธิบายอยู่ตลอดเวลาว่า ตอนนี้ให้เธอไปหาคนนั้นนะ ไปดูตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้จะมีอุปสรรคตรงนี้จะมาติดให้เธอไปดูนะคือตอนกลางคืนมันจะมีภาพคอยมาเตือนสติว่าให้ไปดูตรงนั้นให้ไปหาครูบาอาจารย์ตรงนั้นให้ไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะมันจะมีญาณทัศนะปรากฏขึ้นมา คือมาในสมองอ่ะเขาเรียกว่าญาณหยั่งรู้อ่ะ มันจะมาปรากฏขึ้นก่อนอันนี้ตัวที่สาม แล้วคำว่าตัวที่สี่ ตัวที่สี่ก็คือ มันจะมีรังสีแผ่ความเย็นนี้เนี่ยไปถึงเขาเรียกว่า สามโลกธาตุ สามโลกธาตุหนึ่งพวกพญานาค สองพวกเทวดาสามพวกไอ้เขาเรียกว่าชั้นจาตูมสามโลกธาตุนี้เนี่ยความเย็นเนี่ยมันแผ่เมตตาไป ไปมาสิติดขึ้นมาปั๊บอีกคราวนี้ เป็นที่ผูกมัดเป็นที่ต้องตาต้องใจของบุคคลสามโลกธาตุเขาเรียกว่าสามภพ พอมาข้อที่ห้า พอมาข้อที่ห้า เพียงแต่แค่นึก เดินพวกเหล่านี้เนี่ยอยู่ๆมันจะมีลางสังหรณ์ วันเนี้ย ได้เวลาจ่ายค่าแรงแล้ว กฐินผ้าป่ายังไม่มาเลย นี่เข้าไปในโบสถ์ก่อนเว้ย เข้าไปในปั๊บก็ไปตั้งจิตอธิษฐานว่าหลวงพ่ออย่างเงี้ยลูกหลานเนี่ยจะจ่ายค่าแรงแล้วครูบาอาจารย์ยังไม่มีเงินเลยค่าของก็มาค่าแรงก็มาแล้ว ขอให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยดลบันดาลให้เศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ย คือเอาปัจจัยเงินทองมาให้ในเถิดอย่างเงี้ย ทีนี้พอส่งกระแสไปปั๊บมันร้อนไปถึงไอ้สามโลกธาตุนั่นเองเนี่ย ไอ้สามโลกธาตุโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไอ้หัวหน้าสามคนนี้เนี่ย ไอ้หัวหน้าสามคนเนี่ยไป บอกว่า พญานาคไปอย่างเงี้ยเอาทรัพย์สินเงินทองไปให้เขาหน่อยแล้วเพราะตอนนี้น่ะเขามาทวงถามแล้วว่าไปปล่อยให้เขานั้นเนี่ยอยู่ในสภาพของการแบกภาระยิ่งมันนักอึ้งได้ยังไง ไปเอาของไปให้เขาเอาเงินทองไปให้เขาเลย แล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏขึ้นมาว่ามันมีไอ้เศรษฐีนครไอ้ที่ไอ้อยุธยามันได้แกกังมาเด้ มันมาแบบกระทันหันเลยนะ พอมาเสร็จปั๊บไอ้เจ้านี่ก็มาเลย มันฝัน มันบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อพระพุทธรูปเนี่ยให้มันมาหา บอกว่า คุณอย่างเงี้ย ช่วยพาผมไปในโบสถ์หน่อยไปหาหลวงพ่อหน่อยเมื่อคืนผมฝันว่าหลวงพ่อเนี่ยไปตามผม มันก็แล้วก็ไอ้เอาสมมติว่าไอ้คนเนี่ยมันก็ไปเปิดตู้ให้มันก็ไปนั่งด้วย หลวงพ่อว่าอย่างเงี้ย ผมเนี่ยทุกข์ใจเสียเหลือเกิน ผมเนี่ยนะ พาเขาเรียกว่าพาเมียเนี่ยที่ว่าตีนตายมือตายนี่เนี่ยไอ้เริ่มชาเนี่ยไปรักษาหมดเงินตั้งหลายล้านแล้วมันก็ไม่ได้สักที ผมก็เลยมานึกถึงหลวงพ่อแล้วก็เหมือนกับว่าผมจะมีบุญวาสนากับหลวงพ่ออยากให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยผมด้วยอ่ะเอาเงินรักษาเนี่ยคือมาบำรุงวัดดีกว่าผมไม่อยากเนี่ย ปรากฏก็ไปตั้งจิตอธิษฐานวัดว่าหายไปอีก ไอ้เจ้านี่ก็ขนเงินมาเลย3 ล้าน5 ล้านเลยเพราะว่าเมียรักมันใกล้จะมัน หายแล้วมันดีอกดีใจเลยมันก็ไปเที่ยวโฆษณาบอกเข้าไปเลยนะว่าเฮ้ยคุณเชื่อไหมเนี่ย ไอ้โรงพยาบาลดีๆในประเทศไทยเนี่ยค่ารักษาเมียค่ามาเยอะแยะแล้วไม่หายนี่ของแท้อยู่ตรงนี้ไปเลยไปช่วยกัน เศรษฐีมันเชื่อใครมันก็ต้องเชื่อมันใช่ไหมล่ะ ไปไปมามา ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ จากนั้นเป็นต้นมาปั๊บก็เลยพาลูกพาเมียนี่มาเลยเอาปัจจัยเงินทองมาเลย3 ล้านเลยเอามาตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าหลวงปู่เลยต่อหน้าหลวงพ่อเลยบอกว่าอ้าวปัจจัยเงินทองก้อนแรกเนี่ยขอถวายหลวงพ่อนะอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วถามว่ามันขลังได้ยังไงอ่ะมันก็ขลังเพราะว่า ไอ้พญานาคนี่นะพญานาคเนี่ยมันให้บริวารของมันเอาเงินมาให้ไอ้เศรษฐีคนนี้มันเป็นบริวารของพญานาค มันเป็นบริวารฉะนั้น ไอ้พญานาคหนึ่งพวกเทวดาหนึ่งพวกสวรรค์ชั้นจาตูมหนึ่งเขามีบริวารของเขาเขามาเกิดในโลกมนุษย์ บางคนก็รวยบางคนก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไป แล้วถามว่า ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาพอโบสถ์มันเริ่มสร้างเสร็จขึ้นมาปั๊บ ครูบาอาจารย์ บางวัด โยม แบบว่า ช่วยอาตมาหน่อยได้ไหม พอแต่ว่าโยมคนนี้เขาช่วยครูบาอาจารย์สร้างวัดเสร็จขึ้นมาปั๊บ เขาก็เลยบอกว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจของเจ้าอาวาสแล้วแหละนี่เจ้าอาวาสหลายแห่งนี่เริ่มแหละเริ่มมาเทียบเชิญแล้วนะเนี่ยนี่ คือบารมีของเจ้าอาวาสเนี่ยมันก็ดีอยู่แต่มันดีระดับหนึ่ง แต่ไอคนที่ว่ามีขุมทรัพย์มีบารมีเนี่ยมันจะมีลักษณะของเขา โยมอย่างเงี้ย ฉันเนี่ยก็สร้างวัดที่กันเลย อยากจะให้โยมเนี่ย ช่วยไปเป็นคือคนที่แนะนำได้ไหมว่าทำยังไงถึงจะเสร็จ ญาณก็มีแล้วบารมีก็มีแล้วตั้งจิตอธิษฐานก็มีแล้ว อาบอกฉันไม่มีบารมีถึงขนาดนั้นหรอกท่านพระคุณเจ้าโอ้ยจะไม่มีได้ยังไงเจ้าอาวาสน่ะเขาบอกฉันหมดแล้วว่าโยมนี่น่ะเป็นคนที่ตัวตั้งตัวตีในการสร้างอย่างนี้ ไปไปมามา ทีนี้ คนที่สร้างสมบัติมหาจักรพรรดินั้นเนี่ยมันจะใจไม่แคบ มันก็จะไปบอกว่าไปยังไงก็ได้พระอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปพิจารณาไปดูก่อนมันมีญาณของมัน ทีนี้ ไอ้สามสวรรค์นี่เนี่ยไอ้สามโลกธาตุเนี่ย มันจะไปด้วย ที่พอไปขึ้นมาเสร็จปั๊บเขาก็บอกว่าพระอาจารย์อย่างเงี้ย พระอาจารย์จะสร้างเท่าไหร่ว่าเอาสัก5 ล้านก็พอแล้วเอาหลังน้อยๆก็พอ โอ้ถ้าหลังขนาดนี้ คนมันเคยสร้างใหญ่มาแล้วไอ้5 ล้านนี่มันก็จิวริวนิดเดียวพอสร้างไปเลยพระอาจารย์ก็ต้องไปดูเรื่องดูยาหัวมันแล้วเลยเนี่ย ทีนี้ ถามว่าบารมีพอมาเริ่มเซตปั๊บบารมีมันใหญ่ถึง10 เท่านะ10 เท่าเลย มัน10 เท่ายังไงอ้าว มัน10 เท่ายังไงหนึ่ง เงินทองที่เขาฝากมากับเรานี้เนี่ยมาสร้างเนี่ยมันไปต่อยอดให้เขาทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง เฮ้ย เองนี่นะจะสร้างโบสถ์อีกใช่ไหมตั้งแต่ข้าเนี่ยให้เองเนี่ย ให้ ตั้งแต่ข้าให้เองเอาเงินของข้าเนี่ย ไปช่วยครูบาอาจารย์สร้างโบสถ์หลังนั้นเสร็จเนี่ยเชื่อไหมว่าข้าเนี่ยโตวันโตคืนนะธุรกิจรู้สึกว่า <coughs> ข้าจะถูกโฉลกกับเองนะอย่างนั้นน่ะถ้าเองมีบุญมีกุศลต่างๆเองอย่าลืมมาบอกข้านะข้าจะฝากเงินไปช่วย ทีนี้ถามว่า ทำไมเขาจะต้องเอาปัจจัยเงินทองมาฝากเราเพราะว่าหนึ่งเรามี บุญบารมีเนี่ยอยู่3ประการด้วยกัน ทีนี้มันก็จะมาแตกออกว่า3ประการนี้หนึ่ง เขาบอกว่ามีศีลอันงดงาม คำว่าศีลหมายความว่าเป็นที่รักใคร่ของเทวดาทั้งหลาย นี่เขาเรียกว่าผู้มีศีล นี่เป็นที่รักใคร่ของเทวดาทั้งหลาย แล้วข้อที่สอง เป็นบุคคลผู้ไม่มีจิตใจคับแคบยอมรับฟังความโหยหาของครูบาอาจารย์ที่อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เราไปเติมนิสัยท่านให้เต็มเติมความมีปมด้อยท่านให้เต็มเสีย อันนี้มันมีบารมีอีกประมาณ10ประการด้วยกันไอ้ข้อที่สองมันมีบารมีอีกนะ เนี่ยเราก็ไปเติมให้ ทีนี้พอมาข้อที่สามเขาก็บอกไว้ว่าข้อที่สามนี้นี่ คือหนึ่ง เป็นบุคคลที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เขาก็อุปมาให้ฟังว่าเป็นคนที่ มันเหมือนกับคล้ายๆว่าน่าจะเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งในศาสนาหรือว่าในบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่เจาะที่มีลักษณะอย่างนี้ เขาจะไปเปิดอ่านแล้วว่าบุคคลลักษณะอย่างนี้ต้องตั้งความปรารถนาอะไรมา ถึงสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ฉะนั้น คำว่าสติปัญญาเนี่ยมันจะมาทีหลังไอ้คำว่าการกระทำ เพราะการกระทำเนี่ยมันจะเป็นตัวบัญญัติก่อนมาเลยว่า พอมาถึงสร้างโบสถ์หลังแรกเสร็จหลังที่สองเริ่มสร้างเสร็จ ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยมาถามว่า โยมโยม ฉันถามหน่อยเถอะ โยมมีบุญบารมีในการช่วยเหลือสงเคราะห์ครูบาอาจารย์อย่างนี้ ฉันอยากจะถามว่า โยมตั้งความปรารถนาอะไรเอาไว้ ทำไมถึงงานใหญ่ๆสำเร็จลุล่วงไปได้ ถ้าโยมเนี่ย ไม่ปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่งในพุทธศาสนามันยากนะ ทีนี้ต่อจากนั้นเราก็ไปตั้งจิตอธิษฐานปั๊บย้อนอดีตชาติเลยเนี่ยพอแต่ตั้งจิตอธิษฐานมันมีอานิสงส์แล้วนั่ง มันมีการเลื่อนลึกชาติแล้ว รู้เรื่องราวไปเรื่องราวมาว่าเราเป็นคนนั่นคนนี้ คนสุดท้ายถามว่า คนเชื่อเพราะอะไร เพราะว่าวัตถุทานที่เราไปรับปากสร้างเอาไว้เนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปก็แสดงว่ามันต้องมีอานิสงส์อะไรบางอย่างเป็นตัวเกื้อหนุน การย้อนอดีตชาตินั้นไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันเป็นเรื่องจริงสำหรับบุคคลที่จะทำงานอย่างนี้อย่างนี้ ครูบาอาจารย์นี่เชื่อเลยพอบทที่สองเสร็จปั๊บบทที่สามมาอีกแล้ว อาจารย์คนที่สองก็ไปเล่าอาจารย์คนที่สามอาจารย์คนที่สามก็ไปเล่าอาจารย์คนที่สี่อีกคราวนี้เป็นเจ้าแม่บุญเลย <laughs> มันจะเป็นเพราะอานิสงส์และลักษณะนั้นมันเป็นตัวบัญญัติ นี่คือลักษณะของสมบัติมหาจักรพรรดิ เพราะมันจะมีลักษณะในลักษณะเช่นนี้ แล้วถามว่ามันได้บุญไหม มันจะได้แบบไหนมันจะมีแต่เนื้อหาสาระก่อนบุญกุศลนี้มันจะไม่ได้หรอก มันไม่ได้เลยคำว่าบุญกุศล แต่มันจะไปได้อยู่เพียงแค่การครองใจ มนุษย์ เริ่มสามโลกธาตุเริ่มสี่โลกธาตุถ้าสี่โลกธาตุนู่นล่อไปดาวดึงส์เลย ไปครองใจสี่โลกธาตุ วันใดที่เรามีความทุกข์มีความอะไรต่างๆขึ้นมาปั๊บพวกนี้จะส่งเงินมาให้ ทีนี้มันจะมีอยู่วันหนึ่งมันจะมีอยู่วันหนึ่งหรือว่า วันหนึ่งอ่ะ มันจะมีอยู่วันหนึ่งอยู่ครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านก็อยากจะมาสร้างบารมีท่านก็เหาะวิวขึ้นมามาเกิด พอมาเกิดขึ้นมามันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครูบาอาจารย์ต่อให้ใหญ่ขนาดไหนนี่มักจะไปเกิดอยู่ในยาจกตระกูลยาจกขอทานเนี่ย <laughs> ไอ้ยาจกขอทานเนี่ยอย่างก็ว่า มันเป็นต้นตอของอริยะบุคคลเลยนะมันแปลกขึ้นกันนะ แม่เป็นเทพบุตรลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ดันไปอยู่ในกระท่อมหญ้ามันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ น่าจะเกิดดีไม่เกิดเลย เขาให้เหตุผลอยู่อย่างหนึ่งว่า หนึ่ง ที่เขาให้เกิดอยู่อย่างนี้เนี่ย เพราะว่า คือ ถ้าในภาษาพุทธเจ้านะ ในภาษาพุทธเจ้าเนี่ย ต้องการที่อยากจะอุปถัมภ์ จิตวิญญาณของบุคคลผู้ยากไร้เนี่ยให้ขึ้นไปสู่ที่สูง แต่ว่าจะต้องมีคนรู้ภาษาท่าน คือรู้ภาษาคนน่ะ คือหนึ่งถ้าเอาคนรวยมาเกิดนี่ไม่ได้นะเฮ้ยถ้ามึงพูดไม่ผิดหูไม่ถูกหูกูไม่สนใจหัวมึงแหละแต่คนจนต่อคนจนมันเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน เอานะอย่าไปคิดมากนะยวนให้เขาไปนะเอาคนละร้อยคนละร้อยช่างหัวมันเถอะ ฉะนั้นจนต่อจนเนี่ยมันมาเกิดปั๊บมันก็เลยหนีไป ทีนี้พอแต่ เทวดาน้อยมาเกิดชิวขึ้นมาปั๊บ เขาก็เรียก ไอ้ยายคนนี้ไปบอกว่าเนี่ย ครูบาอาจารย์จะไปสร้างบารมีใหญ่ตรงนั้นให้เธอติดตามไปได้ไหมแต่ไปเกิดอยู่ในตระกูลมั่งคั่งเลย พอไปเกิดอยู่ในตระกูลมั่งคั่งไปปั๊บมีลูกคนเดียวเศรษฐีมีลูกคนเดียวพ่อแม่โอใหญ่โอโตเลยนะโอเลยเป็นคนที่รักใคร่เอ็นดู ทีนี้ไอ้คนที่มีบุญบารมีอยู่แล้วมันก็คล้ายๆมันเป็นคนอุดมสมบูรณ์มันไม่ต้องทำงานทำการ ไปไปมามาอุปนิสัยคล้ายๆเหมือนกับคล้ายๆว่ามีจิตใจเอ็นเอียงไปทางบุญ พอไปถึงปั๊บไปฟังธรรมะธัมโมของครูบาอาจารย์ขึ้นมาประกาศยก ไมค์ขึ้นมาปั๊บโอ้โห ใจมันโน้มน้าวขึ้นมามาหาครูบาอาจารย์เลย อุปถากเลย ครูบาอาจารย์จะสร้างอะไรวะตามเจตนาของท่านเนี่ย หนึ่งสร้างโรงครัวสร้างศาลาสร้างโบสถ์ สร้างกุฏิให้พระอยู่แล้วก็ ทำ ที่ปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นโยมเขาเป็นธุระให้นะเดี๋ยวโยมจะทยอยสร้างให้ ถามว่า ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาสั่งลงมาเพื่ออุปถากครูบาอาจารย์ แต่บุคคลเหล่านี้จะมีบุญบารมีใกล้เคียงกันคนหนึ่งมาเป็นพระอีกคนหนึ่งมาเป็นฆราวาส แต่มันก็อยู่บนสวรรค์ใกล้เคียงกันนั่นแหละ อาจารย์นี่อยู่ดาวดึงส์แต่ยายคนนี้อยู่ต่ำกว่าดาวดึงส์หน่อย มันก็มาอุปถากกันพอมาอุปถากกันขึ้นมา พอแต่อาจารย์นี่ทีนี้อาจารย์คนที่สร้างใหญ่นี่จะเดินไปไหนมาไหนปั๊บโอ้โหถูกคนนินทาเลยถูกพระพูดเดิมเลยโอ้ย ทำไมท่านเกิดมาเป็นคนมีบุญขนาดนี้ มีคนที่ร่ำรวยนะมาอุปถากตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะไอ้ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะลำบากลำบนเสียเหลือเกิน มันเหมือนกับว่าผีปั้นหลุดมือมาเลยนะผมเนี่ยเจตนาผมก็ดีนะแต่ทำไมผีสางคางเหลืองมันไม่เห็นเจตนาของผมเลย ทีนี้พระองค์นี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเพราะบุญกุศลในอดีตชาติไม่ได้สร้างมามั้งมันเป็นอย่างนี้ ผมไม่ได้สร้างมาในอดีตชาติก็น่าจะเห็นเจตนาของผมในชาตินี้ว่า มันทำไม่ได้ เพราะว่า ทานบารมีของทวยเทพเทวดามันไม่ถูกกำหนดมาพร้อม ในที่สุดก็ปรากฏขึ้นมาว่า ชาตินี้ผมสร้างแค่กุฏิ5 หลังกุฏิผม1 หลังก็สร้างโบสถ์หลังเดียวผมก็พอแล้ว แค่นั้นเนี่ย ก็ให้ญาติโยมให้เจ้าอาวาสองค์ที่สองนี่เขาทำต่อไปผมแค่นี้ผมก็พอแหละแค่นี้ผมก็จะฉลองแหละ คนสุดท้ายเชื่อไหมว่า ทำไมถึงมันไปจำกัดอย่างนั้นเพราะทานบารมีและผู้อุปถัมภ์มันไม่ได้ครับมันไม่ได้มาเกิดเพื่ออุปถัมภ์ ไปไปมามาก็เหนื่อยเลย อาจารย์ว่าอย่างเงี้ย อาจารย์ว่าอย่างเงี้ย ทีนี้ไอโยมกับอาจารย์นี่มันคนละอย่างกันนะ ไอโยมนี่มาเสร็จปั๊บก็อยากจะปฏิบัติธรรมนักหนาเลยแต่งชุดขาวมาก็อยากจะปฏิบัติธรรมนักหนาพูดทุกอย่างก็พูดแต่ไอ้คำว่าจะหลุดพ้นอย่างเดียวเลยอ่ะ แต่ไอ้หัวใจของพระเนี่ยของเจ้าอาวาสมันพูดคนละอย่างนะ มันคนละอย่างนะมันไปด้วยกันไม่ได้นะ มันไปด้วยกันไม่ได้ ถ้าครูบาอาจารย์นี่เนี่ยมีเบื้องหลังที่คนหนุนมาจะพูดเรื่องธรรมะ แต่ถ้าสมมุติว่าคนมาพูดเรื่องธรรมะญาติโยมพูดธรรมะครูบาอาจารย์จะพูดเรื่องเสบียง มันแปลกอยู่นะมันจะกลับกันเลยนะมันจะกลับกันเลยนะเอ้ามันเป็นเรื่องแปลกนะ มันตรงกันข้ามเลย โยมปฏิบัติไปเลยเด้อเดี๋ยวอาตมาจะไปรับกิจนิมนต์ก่อนวันนี้จะไปเข้ากรุงเทพจังหน่อยเด้อเศรษฐีเข้ามานิมนต์ไปเทศนะโอ้โห อาจารย์ฉันได้ข่าวว่าพระอาจารย์นี่เนี่ย จัดที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมบอกว่าใช่คนเท่าไรมีอยู่ประมาณ500คนอย่างนั้นพระอาจารย์เนี่ยเอารถหกล้อมาเลยเด้อเดี๋ยวฉันจะไปซื้อผักซื้อของตลาดไทยขนไปให้เต็มเลยเนี่ย พระก็ต้องดิ้นรนไปเลยเนี่ยไปอะไรก็พ่อหนึ่งเขาไม่มีบารมี พอไม่มีบารมีขึ้นมาทำยังไงได้แล้วโอ้โหไอ้คนมาปฏิบัติธรรม แต่ถ้าครูบาอาจารย์ดีๆผู้มากในบารมีนะพระอาจารย์ไม่ต้องมาดอกให้มันยุ่งยากดอกแล้วโยมจะส่งรถจากตลาดไทยมาเลยอาจารย์เอาอะไรบอกมาเขียนมาเลยนั่งเขียนติ๊กติ๊กติ๊กเอาส่งไปเนี่ย ไอ้รถมันวิ่งชิวมาเลยใส่ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่มาเลยมาลง ไม่ต้องหอบสังขารไปนู่นถึงขนาดนู่นนะไอ้รถก็ติดเหนื่อยก็เหนื่อย ถามว่ามันจะนั่งรถดีขนาดไหนรถติดขึ้นมามันก็เหนื่อยคือกันนั่นแหละ เนี่ยมันลักษณะอย่างนี้ เราต้องมาเข้าใจนะว่า โยมกับพระมันพูดกันคนละอย่าง มันพูดคนละอย่างขึ้นมาเลย ไปไปมามาเขาก็บอกเอาไว้ว่า อาจารย์ ในพระธรรมเนี่ยท่านเขียนเอาไว้ว่าการกล่าวธรรมะก็ดีการให้ทานก็ดีเรื่องธรรมเนี่ยมันมีอานิสงส์มากมันมีบารมีมากนะ เขาก็เลยบอกเอาไว้ว่าอานิสงส์ของพระภิกษุนี้เนี่ยเขาแบ่งเอาไว้3ประเภท ในพระไตรปิฎกไม่ได้เขียนก็จริงอยู่แต่ในหลักธรรมเนี่ยเขาบนสวรรค์เขาเขียนเอาไว้เลย หนึ่ง ผู้ทรงเอาไว้ซึ่งความยิ่งใหญ่แห่งพุทธศาสนาเนี่ย มักจะยิ่งใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะเขาไม่ให้เสียเวลา ส่วนรุ่นที่สองนี้เนี่ย ท่านดิ้นรนประกอบทานบารมีประกอบไปเอาฉลมน้ำใจให้ท่านหน่อยไปอย่างนั้นก็ประมาณอายุจัก 50-60 ปีกว่าเพื่อให้ท่านดังไปไอ้นี้ฉลมน้ำใจ ไอ้นี่ชโลมน้ำใจนี่พอแต่ครึ่งคนนี่เริ่มดังแล้วนะแต่ไอ้ตัวแรกนี่ดังตั้งแต่เริ่มต้นบวชมานี่ดังเลยนะมีบารมีขึ้นมาเลย เนี่ย พอไอ้คนที่สามนี้เนี่ยโอ้โหแก่จนหัวงอกหัวงอยนั่งจงกระเบนอย่างเงี้ย เทวดาขึ้นมาก็บอกว่าโอ้ท่านนี้เนี่ยทำไมถึงอัตคัดขนาดนี้เอาไม่แปลแล้วท่านพระคุณเจ้า ผมเนี่ยบอกว่าจะชุบชีวิตของท่านเองอยากให้ท่านนั้นเนี่ยออกเหรียญจำหน่ายเลยหรือทำอะไรก็ได้อันเป็นมงคล เพราะว่าลำพังท่านจะหอบสังขารไปนั่งเทศเนี่ยคงไม่ได้แล้วคงจะตายก่อน อย่างนั้นให้แผ่บารมีเพ่งฌานขึ้นมาเลยออกเหรียญไป ทำไมจะต้องให้ท่านมีชื่อเสียงคนนิยมชมชอบตอนใกล้จะตายด้วยเราเพราะบุคคลเหล่านี้ไม่มีทานบารมี แต่ มันมีความอุตสาหะอยู่ในผ้ากาสาวพัสตราบชั่วอายุไขมีความดีอยู่หน่อยนึง มีความดีแต่ไม่มีทานบารมีจนเป็นเหตุทำให้ทวยเทพเทวดาเนี่ย พอถึงขึ้นมาปุ๊บนั่งปุ๊บเสกขึ้นมาเอ้าเหรียญเอาเหรียญละหมื่นไปเลยเหรียญละหมื่นเหรียญละหมื่นจำหน่ายยังไงก็ไม่พอกัน ผลสุดท้ายดังไปเลยไอ้เหรียญละหมื่นนี่ ถามว่ามันดังได้ยังไงมันดังเพราะว่า เขาพยายามที่อยากจะยกย่องผ้ากาสาวพัส ให้คนทั้งหลายได้รู้ว่า คุณวิเศษแห่งผ้ากาสาวพัสเนี่ยเมื่อติดต้องเนื้อตัวของบุคคลใดก็ช่างไม่ว่าเศรษฐีมหาเศรษฐียาจกขอทานก็ช่าง ด้วยความงดงามด้วยความเป็นปกติสุข ด้วยการครองผ้ากาสาวพัสด้วยความงดงามถูกจริตในธรรมผู้นั้นจะได้รับการกล่าวขานยกย่องบูชาจาก อมนุษย์และเทวาทั้งหลาย แต่เขาไม่ได้ระบอกเอาไว้ว่ามันจะไปบูชากันตอนไหน แต่คนที่สามมาบูชากันตอนใกล้จะตายอ้าว ไปไปมามาก็บอกว่าก็ดีคือกัน มันไม่เขาบอกว่ามันไม่ได้กินอร่อยตอนแรกมันไม่ได้สบายตอนกลางคน มามีชื่อเสียงตอนตายก็จะเป็นไรไปมันก็ดีคือกันแหละวะ ไอ้คนที่สามนี้มีชื่อเสียงตอนตาย <coughs> อาหารการกินมากมายมหาศาล <coughs> กินไม่ได้มันแก่เกินไป อาจารย์เอาของโยมหน่อยอาจารย์เอาของโยมหน่อยอาจารย์เอาของโยมหน่อยโอ้โหขนอาหารมาเยอะแยะเลยฟันก็ไม่มี แก่ก็แก่โยมเอาไปแจกทานซะไป อาตมานี่กินไม่ได้แล้ว แล้วถามว่าทำไมมันเอาอาหารมาตอนแก่เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร ทีนี้ไปไปมามา เขาก็เลยพูดว่า เขาก็เลยไปดูคำว่าอุปนิสัยสามประการ ว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ถูกต้องตามตำรา หนึ่ง เขาบอกว่า ถ้าไม่ยกพระสูตรขึ้นมาล้ำเลิศขึ้นมาจริงๆพวกเหล่านี้จะไม่ยอมตกเป็นทาสถวายทานบารมี แต่ว่าเชื่อคุณพระพุทธเจ้ามีจริง แต่ก็ไม่เชื่อว่าคนจะเดินตามพระพุทธเจ้านี้ดีจริงมันพุทธเจ้าข้าไม่เชื่อ ต้องยกเอาพระสูตรขึ้นมาเขาถือว่าเป็นบุคคลผู้ฉลาดเกินไป บ้า ไอ้หาเศรษฐีคนนี้เนี่ยรู้สึกว่า หวานล้อมยังไงมันก็ไม่ไปหรอกวะ ไปไปมามาเปลี่ยนตัวคนอีก ต้องเอาคนที่ถูกโฉลกถูกจริตจิตใจนิสัยคือกันนะเอ้ยท่านเศรษฐีเอ้ย ท่านนี่นะก็ร่ำรวยแล้วเด้แก่ก็แก่แล้วเนี่ย แบ่งปัจจัยเงินทองสร้างโบสถ์ให้หน่อยหนึ่งได้ไหม บอกว่าผมจะสร้างอยู่ครับท่านแต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลา ผมยังไม่มีเวลาผมยังไม่สะดวกนะท่าน จากนั้นเป็นต้นมาไม่ได้เงินไอ้คนที่สองไม่ได้เงิน คนที่สามนี้เนี่ยมันเริ่มมาแล้วอีกคราวนี้ มันเอาข้าราชการใหญ่ข้าหลวงใหญ่มาเลย ทำยังไงถึงจะได้เงินไอ้หาเศรษฐีคนนี้ไปสร้างโบสถ์วะมันเอาข้าหลวงมาเลย ท่านแบบว่า คุณตาคุณตาอยู่แถวนี้ใช่ไหมบอกว่าใช่ ใช่ครับท่านเนี่ย เรามาจากนู่นนะเรามาจากกรมนะเนี่ยนี่ เราว่าเราจะตัดถนนผ่านบ้านคุณตานะแถบนี้นะโอ้นายอย่าไปตัดเลยอย่างนั้นอย่างนี้จะเสียเท่าไหร่ก็ยอมแหละ คือมันเหมือนกับว่าต้องใช่ไอ้ของที่ว่ามันเหนือนั่นไปอีกอ่ะ นาย ถ้าตัดถนนนี่ที่ของผมนี่จะแบ่งแยกออกหน้าบ้านผมก็จะถูกเฉียวไปเอาอย่างนี้ไหมนายให้นายนี่นะ ได้เอาเงินไปนี่เลยนะเอาเงินไปประมาณสักกี่ล้านบาทเลยนะเอาแล้วก็ไปให้เขานี่เว้นไปเปลี่ยนที่อื่นได้ ที่เขาจะต้องใช่ว่าวิธีการหลอกไอ้เศรษฐีขี้เหนียวนี่นะ เนี่ย